ลูกค้า สุด love ดูก่อนเนียว ดับเครื่องหน่อยได้ไหมขอฟังเสียงอีกทีได้ไหมเสียงหวานเจี๊ยบหน่อย โอ้โหแค่นี้ครับที่ต้องการพอแล้ว หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ แค่นี้ลูกค้ามาจากไหนครับพี่นกครับ
ราชบุรีครับ
FC เนาะ ติดตามพี่มาด้วยนะครับ
กินกลางมาแต่เช้าเลย
โอ้โหจัดให้เดี๋ยวรออะไรคุณพี่ นี่เดี๋ยวพาไป test drive ไม่ว่านะพาไปเติมน้ำมันให้ด้วยใจดีปะล่ะ
ถูกครับ PP Auto Car
เรียบร้อยเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจาก test drive แล้วเป็นอย่างไรบ้างคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหลูกค้าถล่มทลายทะเลาะทะเละมากนะฮะ โทรมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเดี๋ยวมาดูกันครับผมมา PP Auto Car ครับผมต้องได้ลองรถครับผมมาแล้วครับผม วันนี้เนี่ยงานเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเตรียมรถกันอีรุงตุงนางเลยนะครับอันนี้เข้ามาใหม่ครับนะครับแอคคอร์ดเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของซื้อเงินสดมาเลยนะครับบ้านอยู่สุขุมวิท โอ้โหมาดูกันนี้ก่อน ลงมือเองเลยนะโอ้โหนี่เงา วิบวับบุบวิบงุกงิกเป็นไงบ้าง test drive
ชอบเลยครับ
เติมน้ำมันไม่เรียบร้อยนะเท่าไหร่อ่ะดูหน่อย
เรียบร้อย
เต็มถัง
ครับ
สุดยอดเลย <laughs> อันนี้ใครรู้แล้วเราก็ใจนะไม่มีปัญหา รถพร้อม ไปตามสัญญารออะไรอะจ๊ะ เรียบร้อยทีมงานหน้าหวานของเรานะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะมิตซูนะครับไซโคลนสุดสวยของเรา ลูกค้าน่ารักมากๆนะฮะมาจากราชบุรีนะครับ โอ้โหสุดเก๋ของเราพี่นกคันนี้ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยคุณพี่ น่ารักมากๆกับทุกท่านเลยนะวันหยุด แม่แน่นอนจริงครับผมมา PP Auto Car ครับผมต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับ